พอหลวงพี่ไปถึงปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่า เธอจะต้องย้ายออกจากโรงแรมนี้แล้ว เพราะตอนนี้มันกำลังมีข่าวลือ ซึ่งหลวงพี่ก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกเป็นเครื่องมือในการสร้าง fake news รีบเดินไปเจอคนกลุ่มหนึ่งนะเขาก็ทักหลวงพี่เป็นภาษาไทย แล้วก็ดื่มชาแก้วนึง ก็มีความรู้สึกว่าขาตัวเองเนี่ยมันไม่มีแรง แล้วตอนนั้นรู้สึกง่วงมาก ก็เลยเดินไปตรงมัมมี่ คนก็เลยมาดูหลวงพี่ ก็เลยต้องยืนคู่กับมัมมี่เนี่ยน่าจะหลายสิบนาทีอ่ะ
เมื่อไม่รู้จะถามใคร
Ask monks.
หลวงพี่มีโอกาสไปสอนสมาธิในตะวันออกกลางด้วยเหรอคะ ไปประเทศอะไรคะ
เจริญพรประเทศแรกที่หลวงพี่ได้ไปสอนสมาธิเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามนะ แล้วก็เป็นชาวมุสลิมด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศแรกที่ได้ เดินทางไปทำหน้าที่สอนสมาธิในฐานะเป็นครูสอนสมาธิแต่ก่อนนั้นเนี่ยก็เคยไปหลายประเทศแต่ว่าตอนที่บวชแล้วเนี่ยในพรรษาแรกๆเนี่ยยังไม่เคยไปไหนเลยนะ ประเทศนั้นเนี่ยก็คือประเทศอียิปต์เนี่ยอยากรู้ไหมล่ะว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะฮะที่มาที่ไปก็คือมีชาวอียิปต์หนึ่งคนนะที่ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัย University for Peace ในประเทศคอสตาริกานะฮะเขาเรียนกำลังจะเรียนจบอยู่ละแล้วเขาก็ มีความสนใจในวัฒนธรรมทางตะวันออกอย่างยิ่งเลยเพราะเรื่องสมาธิแล้วก็เขาสนใจที่จะเรียนรู้นะเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดกว้างมากเลยนะเขาก็เลยมาที่เมืองไทย แล้วก็ได้มีโอกาสรู้จักกันแล้วก็นั่งสมาธินะหลวงพี่สอนสมาธิเขาเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งเดือนเลยในจังหวัดต่างๆนะซึ่งก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันทีนี้พอจะจบการอบรมในครั้งนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะทำสิ่งดีๆอ่าแล้วก็อยากจะตอบแทนทีมงานด้วยแล้วก็อยากจะ pay it forward ด้วยนะก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดไอเดียว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเขาจะไปติดต่อองค์กรเนี่ย ที่ประเทศของเขานะเป็นไปได้ไหมที่จะจัดสมาธิขึ้นมา ซึ่งทางเราก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไปเจอองค์กรและองค์กรนั้นเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ support ได้เนี่ย why not ทำไมล่ะที่เราจะไม่สามารถจะจัดได้นะเขาก็เลยกลับไปที่ประเทศอียิปต์ของเขานะซึ่งเมื่อเขากลับประเทศไปแล้วนะเขาก็ไปคุยกับเพื่อนแล้วเขาก็ไปเจอว่าเขาเนี่ยมีคนรู้จักที่อยู่ที่ห้องสมุดของเมืองอเล็กซานเดรียหรือที่มีชื่อว่า Bibliotheca Alexandrina กับองค์กรที่ชื่อว่า ไอ พี เอส นะทั้งสององค์กรเนี่ยเขากำลังจะจัดงานในวันสันติภาพสากลหรือวัน International Day of Peace วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเขาก็มาบอกทีมงานนะว่าโอ้เนี่ยจะมีคนมาระดับ หนึ่งพัน คนเลยนะ ซึ่งตอนนั้นทีมงานก็ ประหลาดใจมากเลยแล้วก็ตกใจด้วยโอ้โหจะมีคนมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ว่าเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำงานเป็นระบบมาก แล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ในการทำงาน เขาก็เลยมาบอกแผนงานหมดเลย แล้วก็ทำให้ทางทีมงานเนี่ยก็เห็นถึงความเป็นไปได้นะ ว่าเนี่ยจะเอาสมาธิเนี่ยไปสอนให้กับชาวอียิปต์นะ ซึ่งก็เลยทำให้ทางทีมงานเนี่ยก็ได้ตัดสินใจเนี่ยเดินทางไปสอนสมาธิในงานนั้นในงาน International Day of Peace วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสาม แล้วก็มีคนมาพันคนจริงๆด้วยนะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้จัดให้ทีมงานเนี่ยสอนสมาธิให้กับชาวอียิปต์นะในห้องสมุดของเมืองอเล็กซานเดรียเนี่ยในหลายๆรอบเลยนะ บางรอบก็ สามสิบ คน บางรอบก็ สี่สิบ คนอะไรเงี้ย แล้ว ก็จะมีรอบใหญ่ที่จะมีพระอาจารย์เนี่ยได้ขึ้นไปเป็นตัวแทนที่จะพูด สปีชเกี่ยวกับสันติภาพ แล้วก็นำนั่งสมาธิสั้นๆอีกด้วย ซึ่งก็ถือว่างานนั้นเนี่ยประสบความสำเร็จได้อย่างงดงาม แล้วก็ทำให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยเกิดความสนใจสมาธิอย่างยิ่งเลย ก็เลยมีการรวมกลุ่มเพื่อนๆของเขาเนี่ยนะเหมือนกับเป็นอาสาสมัครกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็เป็นอาสาสมัครกลุ่มแรกเลย แล้วก็ได้มาเรียนสมาธิกับทางพระอาจารย์นะ นี้กลุ่มเนี้ยเขาก็อยากจะนั่งสมาธิต่อ เพราะว่าเขาก็อยากที่จะให้เรื่องของสมาธิเนี่ยมีการได้ฝึกกันจริงๆ ในประเทศอียิปต์เนี่ย เขาก็เลยเกิดไอเดียว่าเขาอยากจะจัดนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ ก็เลยทำให้เดือนธันวาคมของปีนั้นเนี่ยหลวงพี่ก็เลยได้มีโอกาสเดินทางไปที่ประเทศอียิปต์เพื่อแต่ก็ไม่ได้ไปทำหน้าที่เป็นพระอาจารย์อย่างเงี้ยเป็นทำหน้าที่เป็นครูสอนสมาธิ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยชาวอียิปต์กลุ่มนึงเนี่ยเขาก็เปิดรับในเรื่องของสมาธิมากๆเลยนะ
การเดินทางราบรื่นดีไหมคะ
พอไปถึงเนี่ยกลับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น เพราะว่าคนที่มารับซึ่งก็เป็นเพื่อนของโอซาม่า อันนี้ก็ต้องอธิบายให้ฟังนิดนึงนะว่าในตอนที่หลวงพี่ไปเนี่ย นายโอซาม่าเนี่ยที่ได้เป็นทีมงานจัดงานในครั้งแรกเนี่ยนะเขาไปเรียนต่อต่างประเทศ นะซึ่งก็เลยทำให้ตัวของโอซาม่าเนี่ยได้ถ่ายงานให้กับทีมงานของตัวเองให้เพื่อนๆของตัวเองเนี่ยนะซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้มีความคุ้นเคยมากพอหลวงพี่ไปถึงปุ๊บเนี่ยทีมงานคนหนึ่งเขามารับนะปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่า เธอจะต้องย้ายออกจาก โรงแรมนี้แล้วเพราะว่าเธอไม่สามารถที่จะพักที่นี่ได้ เพราะตอนนี้มันกำลังมี ข่าวลือที่อยู่บนอินเทอร์เน็ต นะซึ่งต้องบอกว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงก่อนปฏิวัติอาหรับสปริงเนาะ แล้วมันเริ่มมีการใช้ io สร้างข่าวลือต่างๆมากมาย ซึ่งหลวงพี่ก็ไม่รู้เลยว่าตัวเองเนี่ยเหมือนถูกเป็นเครื่องมือในการสร้าง fake news นะซึ่งก็เป็นคนกลุ่มหนึ่งที่กำลังใช้ โอกาสเนี้ยในการทำ io เพื่อที่จะทำให้เกิดการปฏิวัติเมื่อเลยทำให้ทางหลวงพี่แล้วก็ทีมงานเนี่ยต้องรีบไปหาที่พักใหม่ ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าในการเดินทางที่อเล็กซานเดรียเนี่ย โหต้องบอกเลยว่า หลวงพี่เนี่ย เกือบเอาชีวิตไปไว้ตรงนั้นแล้วเพราะว่าตอนขึ้นรถแท็กซี่เนี่ย หลวงพี่ไม่รู้เลยว่า มันขับสวนทางได้ คือรถแท็กซี่เนี่ยมันขับสวนเลนเลยนะ แล้วมันก็มีรถวิ่งมาแล้วเราก็ตกใจมากคือเราบอกแท็กซี่ว่าเราจะไปที่หนึ่งแท็กซี่ก็เลี้ยวรถกลับปุ๊บแล้วก็ขับสวนเลนไปเลยนะคือมันมันลุ้นมากอะมันเป็นอะไรที่ไม่เคยเจอเหมือนเหมือนในหนังเลยอะเหมือนในหนังแบบ ขับรถ สวนเลนไปเพื่อที่จะไปให้ทันหรืออะไรเงี้ยเราก็บอกว่าใจเย็นๆเราไม่ได้รีบขนาดนั้นแต่แท็กซี่เนี่ยเขาก็เหมือนเป็นเรื่องปกติของเขานะที่เขาจะทำแบบนั้นเขาเขาก็ไม่ได้กลัวเราก็เลยแบบเออเนาะมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นมากๆนะฮะตอนนั้นมันก็มีเหตุการณ์ fake news ต่างๆมากมายทำให้สถานที่ที่ตอนแรกหลวงพี่จะไปใช้ในการสอนสมาธิเนี่ยเขาขอยกเลิกเลยนะก็เลยทำให้มี คนกลุ่มหนึ่งอ่ะที่อยากจะนั่งสมาธิอยู่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราย้ายไปสอนที่โยคะสตูดิโอแห่งหนึ่งเลยละกันที่โยคะสตูดิโอบอกว่าไม่ต้องกลัวเพราะว่า I เนี่ยก็เคยโดนเหมือนกัน เพราะว่าโยคะเนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นทางเหมือนกับเป็นของทางฮินดูเนาะแล้วการที่โยคะเนี่ยไปเปิดที่อียิปต์ในช่วงแรกๆเนี่ยก็มีคนที่ไม่เข้าใจนะว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย ทางโยคะก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างงี้น่ะยูมาสอนเลยแล้ว ถ้ามันเป็นอะไรเนี่ย I รับผิดชอบเองนะฮะหลวงพี่ก็เลยได้ไปสอนที่โยคะสตูดิโอแห่งนั้นนะซึ่งในวันแรกมีคนมาสามสิบคนเลยนะแต่ก็เกิดการปั่นกระแส fake news ต่างๆมากมายจนกระทั่งทีมงานเนี่ยต้องพูดกันเลยว่าเราเนี่ยจะไม่เช็คอินเทอร์เน็ต เพราะตอนนั้นถ้าหลวงพี่ไปอ่านข้อความในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อความที่ทำให้ใจมันตกลงไปที่ตาตุ่มเหมือนกันนะฮะ ก็เลยทำให้หลวงพี่เนี่ยปิดสวิตช์เลยปิดอินเทอร์เน็ตไปเลยทุกคนปิดอินเทอร์เน็ตไปเลยไม่ไม่อ่านไม่ดูข้อความอะไรทั้งสิ้นจนกระทั่งการอบรมเนี่ยมันจะสิ้นสุดลงนะ แต่นั้นหลวงพี่ทางทีมงานเนี่ยก็ได้โทรไปปรึกษานะปรึกษาว่าเอ๊ะถ้าอย่างเงี้ยเราจะเอายังไงกันดีนะก็มีผู้ให้คำปรึกษามาบอกว่าถ้าตำรวจจะมาจับเนี่ยให้เชิญตำรวจเนี่ยมานั่งฟังก่อน ว่าหลวงพี่เนี่ยสอนอะไร อ่ะถ้าหลวงพี่สอนเรื่องสมาธิตำรวจไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์จับเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตนะมันเป็นเรื่องของการทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้นอะไรเงี้ยนะ เอาเอาอย่างนั้นจริงเหรอ แต่ว่าจริงๆแล้วหลวงพี่เนี่ยค่อนข้างกลัวนะตอนนั้นนะเพราะอย่าลืมนะว่านี่เป็นการเดินทางไปต่างประเทศในฐานะพระในครั้งแรกเลยทำให้หลวงพี่เนี่ยแทบจะไม่กล้าออกไปที่นอกโยคะสตูดิโอในขนาดเวลาจะฉันเนี่ยยังขอฉันในโยคะสตูดิโอแห่งนั้นเลยนะไม่ไม่กล้าออกเพราะกลัวคนที่มาเนี่ยวันแรกมาสามสิบคนนะวันที่สองเนี่ย เหลือสิบคน ก็ก็กลัวนะหายไปยี่สิบคนนะวันที่สามก็ก็เหลือแค่สิบคนเท่านั้นนะครับ นี่สิบคนเนี้ย ทุกคนเนี่ย ก็ดูทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนปกติแล้วก็นั่งสมาธิกันปกติเลยหลวงพี่ก็ถามว่าอยู่นั่งเป็นยังไง โหบางคนเนี่ยนะเขาบอกว่าเขานั่งแล้วมีความสุขมากไม่เคยมีความสุขอย่างนี้มาก่อนเลย บางคนเนี่ยบอกว่าเห็นเป็นความสว่างเกิดขึ้นนอกจากนี้ยังมีผู้ชายคนหนึ่งอย่างพี่ยังจำได้เลยนะเขาบอกว่าเขานั่งแล้วเห็นเป็นตัวเอง นั่งสมาธิอยู่ภายในตัวของตนก็เขาเนี่ยใช้ ใช้ใจของเขาเนี่ยไปค้นพบตัวของเขาที่มันมีความสวยงามมากอยู่ภายในตัวของของเขาเองนะซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่หลวงพี่ก็แปลกใจเหมือนกันเพราะหลวงพี่ก็ไม่ได้ไปทำให้เขาคิดอย่างนั้นหรือว่าไปทำให้เขาเนี่ยเห็นอย่างนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาเห็นขึ้นมาเองนะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขมากแล้วเขาก็เชื่อได้ว่าสมาธิเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปได้นะจากตัวคนของเขาวันแรกกับวันสุดท้ายเนี่ยมันต่างกันเลยนะเขามีความสุขมากๆเลยนะ เขาก็เลยมาถามหลวงพี่ เออเนี่ย ผ่านมาสามวันแล้วเนี่ยถามหน่อยนะ อยู่ไม่กลัวเลยเหรอ ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาปั่นเรื่องของ you เนี่ยแทบจะทะลุเป็นติด trending อยู่แล้ว เราก็เลยบอกว่าอ๋อ ก็ก็เราตัดสินใจว่าเราจะไม่อ่านข้อความเนี่ยจนกระทั่งเหตุการณ์มันสิ้นสุดแล้วเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าโหอยู่นี่แน่จริงๆมีความนิ่งมากๆไม่กลัวแม้กระทั่งว่ามีใครใส่ fake news ให้ทำร้ายอยู่เลยหรืออะไรอย่างนี้นะ จนกระทั่งพอเหตุการณ์จบแล้วเนี่ยหลวงพี่ก็บอกคนที่มานั่งสมาธิทุกคนนะบอกว่าเอ๊ะครั้งหน้าเนี่ยนะเราเนี่ยไปหาที่เงียบๆกันหน่อยเถอะเพราะว่าที่โยคะสตูดิโอมันติดถนนติดถนนเนี่ยพอช่วง สี่ห้า โมงนี่นะโหรถ traffic มันมากนี่นะอย่าลืมว่ารถมันขับสวนเลนได้มันก็มีการบีบบีบแตรปีนปีนคนก็ตะโกนแล้วก็มีเสียงโอ้โหมันค่อนข้างดังเลยทีเดียวนะ หลวงพี่เลยว่าครั้งหน้าเนี่ยเราไปหาที่เงียบๆจะได้นั่งดีกว่านี้อีกเขาบอกว่า oh don't worry monk this is the most quiet place in town already ว่า ไม่ต้องเป็นห่วงเลยพระอาจารย์เนี่ยที่นี่มันเงียบที่สุดแล้วในเมืองคือประมาณว่าไม่ต้องไปหาที่อื่นที่มันจะเงียบกว่านี้แล้วนะ ก็เลยทำให้หลวงพี่ก็เข้าใจมากขึ้นนะอ๋อถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยนะเวลาที่สมาธิเขาดีๆเนี่ยใจเนี่ยมันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยมันทำให้เขาเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าเขาจะฟังเสียงอะไรเขาจะไม่ฟังเสียงอะไรเหมือนคนกลุ่มนี้เขาก็คงจะเลือกว่าเขาจะไม่ฟังเสียง fake news และเขาก็จะฟังแต่เรื่องจริงๆแล้วก็มาพิสูจน์ด้วยตัวเองเท่านั้นนะ หลวงพี่ก็เลย ได้รับประสบการณ์ซึ่งก็ต้องบอกว่าการไปอียิปต์ครั้งแรกเนี่ยเรียนรู้หลายๆอย่างเยอะมากเลยนะก็หลังจากจบการนั่งสมาธิสามวันนะก็ทีมงานกลุ่มนี้เขาก็ยังอยากจะนั่งสมาธิต่อไปเรื่อยๆนะแล้วหลวงพี่ก็เกิดความมั่นใจขึ้นมาเล็กน้อยนะเพราะว่าการทำครั้งแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะแต่ว่าก็นี่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยจากใจเจ็ดสิบกว่าประเทศที่หลวงพี่ไปมาเนี่ยนะ ก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะฮะ
หลวงพี่ได้ไปที่ไหนในอียิปต์อีกไหมคะ
หลังจากที่หลวงพี่จบเหตุการณ์ที่อเล็กซานเดรียแล้วเนี่ยก็ คิดว่าทีมงานเนี่ยก็เลยอยากให้หลวงพี่เนี่ยได้ไปเห็นก็เลยพาไปที่กิซ่าพาไปดูพีระมิดแล้วก็พาไปไคโรซึ่งที่ไคโรเนี่ยมันมีวันหนึ่งที่หลวงพี่เนี่ย alone in town นะก็คือต้องได้ไป สำรวจ ในจุดต่างๆของไคโรด้วยตัวเองนะซึ่งตอนนั้นน่ะหลวงพี่ก็ มีความมั่นใจในการ เดินไปที่เมืองด้วยตัวเองแล้วล่ะนะแต่ว่ามันก็พอดีเดินไปเจอคนกลุ่มหนึ่งนะเขาก็ทักหลวงพี่เป็นภาษาไทยเขาก็สวัสดีครับแล้วเขาก็ยกมืออะไรเงี้ยเหมือนกับเขา พูดภาษาไทยได้อะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยทำไมคนอียิปต์กลุ่มนี้เขาพูดภาษาไทยได้ทำไมคนอียิปต์กลุ่มนี้เขามาถึงทักเราเขารู้หรอว่าเอ่อเราเป็นคนไทยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็เลยชวนหลวงพี่เนี่ยคุยชวนคุยไปชวนคุยไปแล้วเขาก็ ชวนไปนั่งแล้วก็ดื่มชาแก้วนึงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็รินชาให้หลวงพี่ก็ เห็นเขาคุยดีเนาะซึ่งตอนนั้นหลวงพี่ก็ยัง innocent อยู่นะยังแบบอ่อน <laughs> ต่อโลกอยู่หลวงพี่ก็เลยดื่มชาที่เขาให้มาเนี่ยไปหนึ่งแก้วรู้สึกจะดื่มไปสองแก้วมั้ง <laughs> นะทีนี้พอเขาก็รินให้ไม่หยุดเลยนะพอเราจะดื่มแก้วที่สามเนี่ยปรากฏว่ามันมีความรู้สึกเหมือนเป็น inner เนี่ยมันออกมาจากข้างในนะ มาบอกให้หลวงพี่เนี่ยออกไปจากที่นั่นเดี๋ยวนี้ คือหลวงพี่ก็เลยลุกขึ้นมาเลยแล้วก็บอกเขาว่าเอ้ยฉันดื่มนี่ไม่ได้ละ ฉันต้องไปละเขาบอกเดี๋ยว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 เขากำลังเอาชามาให้ใหม่อะไรเงี้ย หลวงพี่ก็ไม่รู้เกิดความรู้สึกไงคือรีบลุกแล้วก็เดินหนีไปเลย แล้วจังหวะที่เดินออกไปจากร้านนั้นเนี่ยนะ ก็มีชายตัวใหญ่ๆเลยเป็นสิบคนเลยมารุมที่ร้านนั้นน่ะแล้วก็มาชี้ชี้ชี้คุยคุยกันเป็นภาษาอียิปต์แหละแล้วก็ชี้มาที่หลวงพี่นะหลวงพี่ก็เลยตายละ รู้สึกว่ามันมีอะไรผิดปกติแน่นอนก็เลยรีบเดิน หนีเข้าไปในฝูงชนซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝูงชนที่สุดก็คือพิพิธภัณฑ์แห่งชาตินะพี่ก็เดิน เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเลยเพราะว่ารู้ว่าตัวนี้คนเยอะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราจะได้ ร้องเสียงดังๆได้พอไปถึงที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติเนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าขาตัวเองเนี่ยมันไม่มีแรง แล้วตอนนั้นรู้สึกง่วงมาก ซึ่งเอ๊ะเราก็น่าจะจำวัดมาพอเพียงนะเมื่อคืนทำไมถึงง่วงขนาดนี้ ใจก็เลยนึกขึ้นไปได้ว่าเฮ้ยหรือว่าอันเนี้ยมันเป็นยานอนหลับหรือเปล่าคือน่าจะโดนมอมยา แต่ตอนนั้นเนี่ยยังยังไม่รู้ตัวนะฮะ แต่รู้แล้วล่ะว่าน่าจะโดนมอมยาแล้วก็เลยทำให้ คิดว่าต้องไปที่ที่มีคนเยอะที่สุดตรงไหนล่ะมีคนเยอะที่สุดมัมมี่ ก็เลยเดินไปตรงมัมมี่นะฮะเดินไปที่ <laughs> ไม่ได้ไปยืนตรงมัมมี่แต่ตอนนั้นเป็นการยืนกึ่งหลับด้วยเพราะมันง่วงมากนะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่าเป็นง่วงมากกะว่าถ้าถ้าจะหลับก็ต้องตรงนี้แหละเพราะว่ามันคนมันเยอะคนก็เลยมาดูหลวงพี่ จริงๆแล้วคนน่าจะมาดูมัมมี่นะแต่เขาเขาคงเห็นหลวงพี่เนี่ยไม่เหมือนอะไรที่เขาเคยเห็นมาก่อนนะเขาก็เลยมายืนชี้ๆว่าเนี่ยคืออะไร <laughs> ก็เลยต้องยืนอยู่กับคู่กับมัมมี่เนี่ย น่าจะหลายสิบนาทีอ่ะจนกระทั่ง ขาเริ่มมีแรงแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มไม่ไม่หลับแล้วเริ่มไม่ง่วงแล้วเนี่ยก็เลยต้องเดินเดินต่อนะ กลับไปที่พักนะ
จากเหตุการณ์ครั้งนี้ หลวงพี่ได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
ก็ทำให้เป็นบทเรียน ครั้งแรกเลยนะที่ถ้าเกิดว่าใครดู episode ที่แล้วนะจะเห็นว่าหลวงพี่เนี่ยก็แทบจะไม่รับน้ำส้มแล้วอ่ะไม่จะไม่รับของที่ผมเห็นนะก็เพราะเหตุการณ์ครั้งนี้นี่เองก็เลยทำให้เราเนี่ยจะไม่รับของจากคนแปลกหน้าง่ายๆนะโดยเฉพาะในต่างประเทศเนี่ยมันก็ต้องใช้ความระมัดระวังค่อนข้างสูงนะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่อียิปต์นะบางทีเนี่ยตอนนั้นก็ต้องบอกว่าใหม่มากนะ กระเป๋าเดินทางเนี่ยหลวงพี่ก็ใช้เป็นสีส้มนะทีมงานอีกคนเนี่ยใส่ชุดสีขาวก็ใช้กระเป๋าเดินทางสีขาวอีกคนนึงใส่ชุดสีดำ ก็ถือกระเป๋าเดินทางสีดำจนกระทั่งคนอียิปต์แซวนะเอ๊ะเธอเป็นแฟชั่นอะไรหรือเปล่าต้องถือกระเป๋าเดินทางตามสีเสื้อของเธอบอกไม่ใช่ไม่ใช่
หลวงพี่ประทับใจอะไรในการไปสอนสมาธิครั้งนี้บ้างคะ
นี่ก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจครั้งแรกนะซึ่งก็ต้องบอกว่ามีหลายอารมณ์มากอารมณ์แรกเนี่ยก็คือความประทับใจที่ชาวอียิปต์นะซึ่งหลวงพี่ก็เห็นมาเป็นพันคนเนี่ยที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสมาธิแล้วก็มานั่งสมาธิกันโดยเฉพาะคนที่หลวงพี่ไปสอนเนี่ยนั่งกันจริงจังแล้วก็บอกด้วยว่ายูเนี่ยได้ให้ของขวัญที่ดีที่สุดที่พวกไอเนี่ยเคยได้รับมาในชีวิตเลยนะนอกจากความประทับใจแล้วเนี่ยก็ยังมีความลุ้นอีกด้วยเพราะว่าหลวงพี่ก็แอบลุ้นเหมือนกันในการทำหน้าที่ครั้งแรกนะเพราะว่ายังไม่เคยไปสอนสมาธิต่างแดนในครั้งแรกอย่างนี้มาก่อนซึ่งก็ต้องถือว่าถ้าครั้งแรกมันออกมาไม่ดีมันก็คงจะมีผลต่อครั้งต่อไปเนาะแต่ว่าหลวงพี่ก็ได้ทำหน้าที่อย่างเงี้ยเป็นจำนวนแล้วกว่าหนึ่งร้อยครั้งในเจ็ดสิบกว่าประเทศนะแล้วก็ความรู้สึกอย่างที่สามก็คือความรู้สึกกลัวเนาะเพราะว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเจอ fake news มาก่อนแล้วก็ตอนนั้นที่ไปทำหน้าที่ที่ประเทศอียิปต์เนี่ยก็โดน fake news ในระดับที่ทำให้เราเนี่ยเกิดความกลัวขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็ทุกอย่างเนี่ยก็ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการ ทำหน้าที่สอนสมาธิในต่างประเทศของหลวงพี่นับตั้งแต่วันนั้นเลยนะฮะนี่ก็ขอเอาบุญมาฝากทุกคนนะแล้วก็ขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขความเจริญ มีความสมหวังในทุกสิ่งที่พึงปรารถนา แล้วก็ให้ปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกประการเทอญ
เมื่อไม่รู้จะถามใคร
Ask monks.
เราจะช่วยไขข้อสงสัย แก้ปัญหาคาใจ และเป็นแรงใจในการไปต่อของคุณ